เช็คเสียงเช็คไมค์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชัดไหม ของหนูยังไม่ขึ้นเลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม มาพบกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
เอ เค คา สาขาบ่อหิน
อ่า
ผมฮิมนะครับ
<laughs> ค่ะ
วันนี้เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกเลย มากับน้องอังสุดสวยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
อ่า เดี๋ยววันนี้เอารีโวรถเชียงใหม่มือเดียวความความจริงไม่ได้ปักหมุดคันนี้นะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยรถเชียงใหม่มือเดียว
อ่า มือเดียว
ได้ไมล์สองหมื่นโลด้วย
ไม่สองหมื่นโลค่ะ
ปีสองพันสิบเก้า แท้ด้วยได้ตัว E พัทด้วย
ค่ะ E plus
โคตรสวยผมย้ำเลยว่าสวยมากนะครับสวยขนาดไหนไปดูพร้อมกันครับพี่
อ่า
มา นี่สวยมากนะฮะ
ใหม่กริบเลย
ในไฟหน้าโปรเจคเตอร์
อ่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ
รถไม่มีเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ
นี
คือรถสว่ยมากๆ
นี่ สวยขนาดนี้ เชียงใหม่มือเดียวด้วยนะคะ
นี่นะครับมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกครบนะครับและพี่ดูร่องนะครับ
อืม ค่ะ
นี่นะฮะสวยเลยไม่มีอ้าไม่มีอะไรนะครับ
อ่า ค่ะ
รถไม่มีชนไม่มีเบียดแน่นอนนะครับสวยเลยนะครับ ได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยอ่ะมาดูซุ้มกันนะครับผมจะไปละเอียดเลยนะฮะ
อ่า
ดูซุ้มกันสวยมากนะครับ รถเหนือแท้ๆเชียงใหม่มือเดียวนะครับไม่มีพ่นกันสนิมไม่มีพ่นฟินโค้ดนะครับไม่มีสนิมหัวนงหัวน็อตสวยเลยและยางสวยมากนะครับคือวิ่ง
ค่ะ
สองหมื่น โลได้ยางโยโกฮาม่า
อือหือ
นะครับอ่า ตัวนี้ปี ยางปีสองพันสิบเก้านะครับ ยางคู่ตัวติดรถมาแต่ยางสวยนะครับไม่มีแตกลายงานนะสวยมากนะครับสีสันเต็มนะครับสีสันเต็มดูคิ้วกัน
ค่ะ
รีดน้ำนอกนะครับสวยเลยนะครับมีกันสาดให้นะครับนะมีกันสาดให้
มีครบให้เลยนะคะ
มีครบเลย
อ่า
สวยมากนะครับนี่สวยเลย นะฮะ
อื้อหือแทบไม่มีรอยเลย
แทบไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีรอยเลยนะครับแล้วดูอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับเกิดกระบะล่องเลื่องสวยเลยนะครับ
ไม่มีเลยอ่าไม่มีรอยเลย ค่ะ
เรามาดูคัสซีกันคำนวณคำว่านะ นี่คัสทรงคัสซีอันนี้แค่ฉีดน้ำนะฉีดน้ำยังไม่ได้ล้างดีนะครับยังไม่ได้ล้างดีนะครับฉีดน้ำ คัสทรงคัสซีสวยนะครับซุ้มเสริมสวยมันเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะ มาดู นี่ ตัวนี้เป็นตัว E พัทนะครับออกโตโยต้านครพิงค์นะฮะโตโยต้านครพิงค์ตัว
ค่ะ
E พัทมีกล้องหลังนะ E พัทต้องมีกล้องหลังให้ E ธรรมดาจะไม่มีกล้องหลังนะฮะครับผมแล้วไฟหน้าเป็นไฟหน้าธรรมดานะให้
อื ม
E ธรรมดาแต่ตัวนี้ได้
ค่ะ
E พัทไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วแม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงาน
เดิม อ่า
นี่ แม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดเลยนะครับ
แม็กไลเนอร์ก็ใหม่มาก
ดู
<laughs> การใช้งาน
ดูล่อง ลอน ลอนฝาท้ายกระบะนะครับ
ค่ะ
ตะเข็บฝาท้ายกระบะนี่สวยเลยนะครับ
อืม
ไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับสวยมากอาร์คเอิร์กเดิมหมด
ค่ะ
แม็กไลเนอร์เดิมจากโตโยต้าจากโรงงานเลย
ค่ะ
แทบไม่ไม่บ่งบอกการใช้งานเลยนะครับแม็กไลเนอร์สวยมากนะฮะมีแต่ฝุ่นนะผมแค่ฉีดน้ำเฉยๆนะยังไม่ได้ล้างดีเลยเดี๋ยวล้างให้ใหม่นะครับดู
นี่
คาฟงคาฟีเลขคาฟีชัดเลยสวยเลยนะครับ อ่า มามาดูภายใน
มาดูภายใน อ่า
ตัวนี้นะครับราคาผมขายไม่แรงนะราคาอยู่ที่หกแสนแปดหมื่นห้าพันบาทจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ
หกแสนแปดหมื่นห้าพันบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยกว่าบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย
ใช
พี่ได้ปี สอ่งพันสิบเก้า นะได้ไมล์ สองหมื่น
ค่ะ
โลได้ไมล์ สองหมื่น โลได้ปี สองพันสิบเก้าและที่สำคัญนะครับจองห้าร้อยได้
ไม่สองหมื่นโลค่ะ
สองหมื่น
<laughs> สองหมื่นบาท
พี่เอามาเป็นส่วนลดได้ค่างวดก็ถูกลงไปอีกนะครับเอาเป็นค่าประกันชั้นหนึ่งก็ยังเหลือตังค์อีกหรือว่าเอาเป็นเงินสดกลับบ้านก็ได้พี่อยากได้อะไรขอให้บอกนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
นี่รถสวยมาก รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับแล้วบอกเขาหุ้มหนังมาจากโรงงานเลยนะครับ
อืม
คือสามารถถอดออกได้นะ
เบาะสวยค่ะ
สามารถถอดได้อันนี้เขาหุ้มมานะครับ
ค่ะ
แล้วรถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยดูแป้นเบรกแป้นเหยียบนะฮะ รถผมการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับและคันนี้ประวัติเข้าศูนย์ตลอดด้วยทุกระยะเลยนะครับ
ค่ะ นี่ เลขไมล์ก็สามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ
ดูคอนโซลคอนโซลสวยมากนะครับ อ่ะดูจอ นี่นะครับมีจอด้วยนะฮะ คอนโซลคอนโซลนะครับสวยมากๆเลย นะครับแล้วก็มีกล้องอันนี้เป็นกล้องบันทึกจากศูนย์เลยนะครับเป็นกล้องอย่างดีนะกล้องบันทึกจากศูนย์เลยนะครับแพงนะเนี่ย
อืม จากศูนย์เลยค่ะ โอ้
แพงเลยแหละ
สี่ห้าพันเลยนะคะเนี่ยใช่สี่ห้าพันเลย
ใช่ไหม อ่า แพงนะครับผมอันนี้มีติดให้เลย หกแปดห้าผ่อนเดือนละ
ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยกว่าบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย อันนี้คือรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะครับแต่พี่ไม่ต้องห่วงถ้าพี่มาถ้ามีเครดิตเดี๋ยวผมกดดอกเบี้ยให้ถูกกว่านี้
ค่ะ ใช่ อ่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมกดดอกเบี้ยให้ถูกกว่านี้อันนี้คือดอกเบี้ยถูกนะพี่เฟดแล้วนะพี่เฟดกว่าที่อื่นแน่นอนแต่ผมจะกดให้ถูกอีก
อ่า
ถ้าพี่ฟรีเรียสเรื่องดอกเบี้ยพี่บอกเลยพี่อยากได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าดาวผมปิดดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ให้พี่ได้เลยอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้านะ
ค่ะ อือฮึ
อยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลยของผมได้จริงนะครับ
ค่ะ
นี่สวยมากนะครับ อ่า มีคู่มือบุ๊กเบิร์กครบหมดนะครับ มีคู่มือบุ๊กเบิร์กครบหมดนะครับแล้วมีใบแขวนด้วยนะฮะเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ อ่ะดูเล็กไหม มีกล้องด้วยนะครับมีกล้องด้วยใช่
อ๋อมีกล้องถอยหลังด้วย
มีกล้องด้วย อ่าดูเลขใหม่ปิดประตู อ่านี่ไง ไม่สองหมื่น ไม่สองหมื่นเจ็ดพันโลนะครับ
ค่ะ
เหมือนป้ายแดงครับพี่กินใหม่ยังมีอยู่เลยนะครับกินให่ม่ยังมีอยู่เลยปะตรงพลาสติกยังไม่แกะเลยเอ่ะ
ใช
นี่นะครับปะตรงพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ
เนาะใครหาป้ายแดงมาได้ไม่ได้นะคะมาทางนี้โอ้โหรถมือสองสวยๆมีเยอะแยะนะคะ
รถมือสองมีเสน่ห์นะครับสามารถออกรถศูนย์บาทได้นะครับไม่ต้องดาวน์นะครับผ่อนได้เจ็ดปีด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับดอกเบี้ยโคตรถูกนะฮะ
ใช่ ค่ะ อ่า ค่ะ ถ้าไปมือหนึ่งโอ้โหต้องดาวอยู่แล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ดอกเบี้ยโคตรถูก อ่าลองเช็คก่อนนะครับแต่ของเราออกรถศูนย์บาทได้เลย
อ่า ค่ะ ศูนย์บาทเลย
นะออกรถศูนย์บาทได้เลย
ค่ะ
พี่แจ้งเจตนาเจเจตจำนงเลยว่าพี่ต้องการออกรถศูนย์บาทพี่ไม่อยากใช้จ่ายอะไรพี่แจ้งได้เลยผมจะตอบทุกความต้องการของลูกค้าเลยนะครับอยากได้แบบไหนขอให้บอกนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เพดงเพดานนะครับสวยมากนะฮะ
อ่า
แล้วเขาหุ้มเบาะหนังทับมานะถอดได้นะถอดได้นะครับ
อืม
อ่า คือใหม่มาก คือทุกอย่างใหม่หมดนะครับทุกอย่างใหม่หมดนะครับจองห้าร้อยได้
นี่
สองหมื่นห้าพัน พี่เอามาเป็นส่วนลดนะครับเหลือแค่หกหกห้า
ค่ะ อ่าหกหกห้านี่
ถูกมากนะ ปีสองพันสิบเก้า นะได้ตัว E พัทนะได้ไมล์แค่
ค่ะ
สองหมื่นโลโคตร่ถูกเลยนะครับโคตรถูกเลยนะครับ
ใช
มา ไปดูห้องเครื่องกัน พี่ดูหัวคันเกียร์ดูคอนโซลกลางดิ ไม่มีไม่มีแบบริ้วรอยเลยนะ
ค่ะ
คือใหม่มากอะ่ะ ใหม่มาก Eco Mode Power Mode นะครับมีโค้ดหมดนะครับมา เดี๋ยวดูห้องเครื่องอ่ะ
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆมี สองหมื่น อยู่ในกระเป๋า
สองหมื่นแล้ว
นะครับ
ค่ะ ถ้ามาเป็นส่วนลดก็ผ่อนเพียงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับสิบหกบาทเท่านั้น
อันนี้ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะฮะ ไม่ได้ล้างนะครับลองมาไลฟ์ก่อนเลยนะครับแต่ใสมาก
ค่ะ อ่า
นะครับดูเลย ใสมาก
ใหม่กริบเลยอ่า
ใสมากนะฮะ ไม่มีน้ำมันเครื่องเยอะไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ
สองหมื่น โลคือไร้จินตนาการเลยอันนี้คือกล่อง
ใช
เอ บีเอส
่
นะครับครับผมสวยมาก แล้วรถเขาดูแลดีนะครับ
ค่ะ
แล้วปี สองพันสิบเก้า แท้นะไม่ใช่ว่า
อ่า
สิบแปดจุดสิบเก้า นะปีผลิตปี
ค่ะ
สิบเก้า เลย
สิบเก้าเลย
ถ่ายแผ่นเพจ นี่อาร์เอิร์กเดิมหมดนะครับ น็อตไม่มีขยับตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนและคันนี้ไม่เคยเกียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียว
ค่ะ
นะครับสวยกิ๊บ นะฮะสวยกิ๊บ
นี่
นี่สวยมากนะฮะ ผ่อนแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทอ่า
นะครับสามารถออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผ่อนยอดนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่จองห้าร้อยได้ สองหมื่น นะครับ
สองมือ อ่ะ
ฟรีให้อีกหกสิบวันหรือเอาเป็นน้ำมันเต็มถังก็ได้หรือจะเอาเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังทัชสกรีนก็ได้มี
อ่า กล้องบันทึก อ่าค่ะ
option pop-up ให้เลือกอีก
ใช่ค่ะ
สุดจริง ดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ
<laughs>
ไปคันต่อไปเลยไหม
ได้เลยค่ะ
มาคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
อ่า
ผมไปหมดแล้วนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ได้เกียร์ออโต้ปะเนี่ย
ค่ะ ออโต้ค่ะ
อ่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่า มาเดี๋ยวดูรอบคัน ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปี สองพันสิบเจ็ด แท้ นะครับตัวนี้นะฮะ หกสามห้า
เป็นตัว E เหมือนกัน
ได้เกียร์ออโต้ปีสองพันสิบเจ็ด นะครับหกสามห้าจองห้าร้อยได้ สองหมื่น เหลือแค่หก หนึ่งห้า
หกหนึ่งห้าค่ะใช่
ถูกเลย นะฮะจะเต็มฟรีดาว
ผ่อนเพียงหนึ่งหมื่นห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถ้าพี่เอา สองหมื่น มาเป็นส่วนลดนะเหลือ เก้าพัน กว่าบาท
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมกดดอกเบี้ยให้ถูกอีกนะครับเหลือ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ
เก้าพันกว่า
ได้เกียร์ออโต้นะได้ตัว E นะได้ตัว E นะครับ
เก้าพันกว่าบาทได้ตัว E ด้วย
ใช่ได้เกียร์ออโต้ด้วย
ได้โตโยต้าด้วย
คันนี้มันไม่มีจอเพราะเป็นตัว E ธรรมดาไม่ใช่ E พัทนะครับแต่ถ้าใครประสงค์ใส่จอกล้องหลังเดี๋ยวจัดให้นะครับอยู่ในโปรอยู่แล้วนะครับแบ่งได้เลย อ่า แม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้มีร่องรอยริ้วบ้างนะครับแต่คันเมื่อกี้ไม่มีเลยนะครับอ่า อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับเปลือกกระบะนะครับไม่มีเปลี่ยน ทำไมถึงให้ดูเปลือกกระบะเพราะรถรุ่นใหม่จะไม่มีคอไม่มีโปนะเขาจะเปลี่ยนชิ้นเปลือกกระบะเอานะครับเราต้องดูอาร์คเป็นหลักอ่า ป่ะไปดูภายใน เบาะหุ้มหนังมาอย่างดีนะครับสวยเลยหุ้มหนังมาสวยเลยนะครับ หุ้มหนังดำด้วยนะฮะ
แอดมินบอกว่าเสียงหายได้ยินไหมคะ
เสียงหายได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับพี่ๆได้ยินไหมครับทักทายกันได้นะครับ
ได้ยินไหมคะ
ทักทายกันได้นะครับ อ่ารถสวยมากนะครับ นี่ คอนโซลคอนโซล ตัวนี้ไมล์วิ่งแสนต้นนะครับไมล์วิ่งแสนต้น ไมล์วิ่งแสนต้น ไมล์วิ่งแสนต้น ดูคอนโซลคอนโซลสวยเลยนะครับ รถผมไมล์แท้ทุกคันนะแสนต้นก็คือแสนต้นนะอ่า ดูพวงมาลัยยังสวยอยู่เลยนะครับ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับถ้าผมเอามาเป็นส่วนลดเดี๋ยวปิดดอกเบี้ยพิเศษนะครับผ่อนแค่ เก้าพัน ตีไว้ เก้าพันแปดร้อย บาทอ่ะ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ได้ปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด แท้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่อะไร อ่านะครับดูเบาะหลังอันนี้หุ้มมาอย่างดีนะครับหุ้มมาอย่างดีนะฮะ สวยเลยนะครับหุ้มมาอย่างดี นะสวยเลยนะครับสวยเลย ดูหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงกัน ได้เกียร์ออโต้นะได้เกียร์ออโต้ถ้าเอาส่วนลด ถ้าเอาโปรมาเป็นส่วนลดนะครับ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย เก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ได้ยางมิชลินนะได้ยางมิชลินเดี๋ยวผมดูปียางให้โอ้ปีสองพันยี่สิบนะครับยางสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับซุ้มเสริมเดิมหมดนะครับ ซุ้มเดิมหมดนะฮะ สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ประตูรีโวนะครับได้หน้าล็อกโคด้วยนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะครับแล้วรถผมทุกคันสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันเราการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ นี่ ผมการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะเพราะผมรับประกันคืนรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยมากปีสองพันสิบเจ็ดแท้ ฝากไว้ด้วยนะครับรีโวผมมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ มีด้านในอีกเดี๋ยวไว้มาจัดรายการแต่ถ้าสมมติว่าท่านใดที่มองหารถยนต์มือสองนะครับคุณภาพดีเงื่อนไขที่ดีมากๆนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า กับการบริการ ที่แบบ ผมไม่อยากว่าคือ ลองดูจากรีวิวได้หรือว่าถามคนที่ออกรถกับ เอ เค คาร์ ได้ว่าดูแลเป็นยังไงนะครับเราดูแล เป็นครอบครัวจริงๆนะฮะเป็นครอบครัวจริงๆนะครับแล้วก็ก่อนรถปล่อยรถทุกคันนะครับผมเอารถศูนย์เข้าศูนย์บริการชั้นนำนะโตโยต้าเข้าศูนย์โตโยต้านะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูนะครับผม อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับรถเชียงใหม่มือเดียวสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูทีหลังนะครับรถเชียงใหม่มือเดียวปีสองพันสิบเก้านะครับไมล์แค่ สองหมื่น โลนะครับได้ตัว E พัทด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วไมล์ สองหมื่น โลนะรถเชียงใหม่มือเดียวนะโคตรสวยเลยหกแปดห้าจองห้าร้อยได้ สองหมื่น เหลือแค่หกหกห้าปีสองพันสิบเก้าแท้โคตรถูกเลยจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับจัดเต็มที่หกแปดห้าผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทแต่ถ้าพี่เอา สองหมื่น มาเป็นส่วนลดก็จะเหลือหมื่นหลักหลักร้อยนะครับครับผม อ่าฝากไว้ด้วยนะครับมองหารถสวยๆนะครับยังไงฝาก เอ เค คาร์ ไว้ด้วยนะครับ สนใจรถอะไรทักแอดมินได้นะครับเดี๋ยวแอดมิน แนะนำเรื่องรถให้นะครับแล้วก็ถ้าอยากดูรถให้รีวิวรถให้เดี๋ยวแอดมินจะส่งให้ที่ปรึกษาการขายนะครับ แบบดูแลแบบส่วนตัวเลย พร้อมแนะนำสินเชื่อที่เราได้เอกสิทธิ์สูงสุดของทุกสถาบันการเงินด้วยนะครับ อ่า เปิดทุกวันนะครับ รถเข้ามาใหม่เยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยว Toyota Camry นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ เข้ามาใหม่ ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ได้รถโคตรสวยเลยปี สองพันสิบเก้า นะ ไมล์หลักหมื่น ไมล์หลักหมื่นนะครับ รถสวยมาก เพิ่งเข้ามาเลยได้สีขาวด้วย หน้าใหม่แล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ แล้วผมมี Legender เข้ามาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์กัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไลฟ์ตอนกลางวัน Legender โฟร์ Wheel Legender นะครับ รถใหม่ไม่มีของแน่นอน เช็คได้เลย แต่ที่นี่ เอ เค คาร์ มีแล้วนะครับ ขออีกคันได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้เราไลฟ์ Revo ผมมี ที อาร์ ดี ด้วยเดี๋ยวพาไปดูป่ะ ผมมี ที อาร์ ดี ด้วย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ปี สองพันสิบเจ็ด แท้เลยนะครับ ได้ T ได้ ที อาร์ ดี ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โล รถโคตรสวยเลย ได้สีขาวด้วย เป็น ที อาร์ ดี แท้จากโรงงานนะ เกียร์ออโต้นะ ผมขายแค่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับ ขายแค่ หกแสนเก้าหมื่น ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ จอง ห้าร้อย ได้ สองหมื่น เอามาเป็นส่วนลดก็ได้เงินสดกลับบ้านก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นนะครับ ฝากไว้ด้วยกับรถสวยๆนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ